สวัสดีครับ ก็พบกับโดรนไทยกัปตันครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาบินระบบ AB Point ครับ โอเค พี่แมนเริ่มเลยครับ บินระบบ AB Point ครับ ก็สตาร์ทเครื่องครับ เอาเครื่องขึ้น โอเค เอาเครื่องเข้ามุมแปลง เอาเครื่องเข้าขอบแปลง เข้าแปลงเสร็จก็สับสวิตช์ ขึ้นแล้วก็ Mark A ที่หน้าจอครับ
AB point.
ก็ตั้งระดับตั้งดูว่าเราจะใช้ความกว้างในการพ่นเท่าไหร่ ปล่อยน้ำกี่เปอร์เซ็นต์เรดาร์กี่เมตรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราโอเคถูกใจตรงนี้เราก็กดยืนยันใช่ไหมครับ กดยืนยันเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไป Mark B ครับ ที่ Mark B เราก็ต้องเอาเครื่องป้ายจุดท้ายแปลงครับ เอาเครื่องไปเลยท้ายแปลง ก็สุดแปลงตรงไหนก็ดูเอาครับ ดูจาก ภาพในกล้อง ก็ได้ ก็จะมีภาพดูที่กล้องครับ นี้ถ้าเราพอใจแล้วเราก็เบรก พอเบรกเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการ Mark B
AB point.
นี้พอ Mark B ปุ๊บเขาก็จะถามว่าเราจะขยับซ้ายหรือขวาใช่ไหมครับ
B point A.
นี้ถ้าเราต้องการที่จะขยับไปทางซ้ายเราก็ต้องโยกสติ๊กไปทางซ้ายค้างไว้ครับ เสร็จปุ๊บโดรนก็จะเข้าเส้น อัตโนมัติ ใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อยก็โดรนเริ่มทำงานแล้ว โอเค โดรนกลับมาแล้ว ปึ๊บ โดรนเริ่มทำงานอัตโนมัติครับ ถ้าจะหดก็ได้ ก็หดไป ครับ
แกล้งผสมที่สูง
โอเค ตอนนี้เราก็จะมาหด AB point กันครับ ตอนนี้โดรนกำลังถอยหลังมาครับ ถ้าเราจะหด AB point แล้วก็ดันสติ๊กไปข้างหน้าครับ ตัวโดรนก็จะหยุดแล้วก็ จะข้ามเส้นไปเส้นต่อไปครับ ยืดได้หดได้ครับ ถ้าเราจะหดโดยทางไปข้างหน้าเราก็ต้องยืดกดถอยหลัง มันก็จะกลายเป็นหด ครับ AB ยืดหดได้ ถ้าจะยืดไปข้างหน้าก็ดันไปข้างหน้า อันนี้เข้าใจนะครับครับ ทีนี้จะเป็นการต่อระบบ AB point ครับ เอาเครื่องขึ้นบินครับ เอาเครื่องขึ้นบินเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการสับสวิตช์ ขึ้นไปด้านบน
Up point.
ขึ้นไปด้านบนปุ๊บ
Return to point.
ทีนี้ตัวโดรนก็จะวิ่งกลับไปต่อจุดน้ำหมดเองอัตโนมัติครับ ง่ายๆครับกับระบบ AB point ครับ ขอบคุณครับ